แต่ดูหุ่น
ครับก็สวัสดีทักทายบรรดา FC ของ วีระรถไถฟอร์ดสาระพัดช่างครับ เนาะก็เอารายงานเบอร์โทรก่อนครับ นะครับ 090 747 2052 062 949 7908 ครับวันนี้ก็มาอยู่ที่ไหนนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ที่ตำบลพะเนียดเนาะ ผมก็ไม่แน่ใจตำบลน่าจะเป็นตำบลนะครับตำบลพะเนียดอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรี นะครับ ก็ FC ครับ FC เนาะติดตามมาทาง YouTube ครับรถคันนี้เกิดปัญหาครับน้ำดัน นะครับน้ำดัน ที่รู้ว่าน้ำดันเพราะอะไรผมมาเทสดูแล้ว ครับเอาขวดน้ำใส่น้ำแล้วก็คว่ำ ใส่ไปในหม้อน้ำครับแสดงว่าติดเครื่องไว้เนี่ยครับมัน จะมีแรงเบ่งเลยครับเราเอามือจับเนี่ยดูรู้เลย นะครับ สรุปแล้วนะครับประเก็นรั่วประเก็นรั่วแรงอัดรั่วเข้าไป ในช่องน้ำได้ มันก็เลยเกิดอาการแบบนั้น นะครับก็สั่งเปลี่ยนประเก็น นะครับ ที่ผมจะถ่ายให้ดูคลิปนี้ไม่ใช่อะไรครับเนาะ ก็ฝากไว้ครับสำหรับมืออาชีพผ่านเนาะสำหรับมืออาชีพผ่านไปเลยเนาะแต่สำหรับชาวบ้านหรือคนใช้รถ นะครับที่ ทำเครื่องเอง นะครับที่ทำเครื่องเอง ก็ผมมีข้อคิดให้เนาะผมทำมาเนี่ยผมก็เพิ่งเจอครับ นะครับสำหรับที่ว่าเครื่องเกิดความร้อน นะครับเครื่องเคก นะครับคันนี้เป็น second hand ครับเป็นมาตรฐาน standard ครับสรุปแล้วนะครับ ถ้าท่านจะทำเครื่องเนี่ยก่อนที่ท่านจะถอดผมแนะนำให้ท่านดูอะไรอย่างหนึ่งเนาะท่านเปิดฝาสูบแล้วครับ ท่านลองหมุนครับหมุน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 ลูกสูบดูอะให้มันขึ้นในสูงสุด ดูซิว่าลูกสูบอะมันเสมอไหม นะครับถ้าลูกสูบเสมอเสื้อสูบเนี่ยถือว่าเป็นมาตรฐานครับ เนาะเป็นมาตรฐานลูกสูบเสมอเสื้อสูบเป็นมาตรฐานแต่ถ้าท่านหมุนไปแล้วเนี่ยครับ ลูกสูบมันสูงกว่าเสื้อสูบเนี่ยอันเนี้ยแสดงว่ามันเกิดอะไรอย่างอะเนาะ เราอาจจะไม่รู้ว่า รถที่เราซื้อมาเนี่ยเขาทำอะไรมามั่งไม่รู้แหละ นะแต่ปัญหามันเกิดแล้วครับเนาะปัญหามันเกิดแล้ว เพราะว่าคือผมเจอมาแล้วครับผมเจอปัญหาตรงนี้มาแล้ว นะครับ ถ้าหมุนแล้วนะครับถ้าลูกสูบ มันสูงกว่าเสื้อสูบเนี่ย ถ้าท่านได้รื้อลูกสูบออกมาท่านเอาไปให้โรงกลึงเลยครับปาด ท่านก็วัดไปว่าท่านจะปาดเท่าไหร่แต่ที่ผมทำมาเนี่ยครับผมปาดไป1 มิลเลยครับ นะครับสูงกว่า นะครับผมปาดไป1 มิลเลย เนาะโรงกลึงเขายังไม่กล้า เนาะยังไม่กล้าปาดให้ต้องให้เช็คกันแล้วเช็คกันอีกผมบอกผมก็ไม่ได้วัดนะผมเวียนทำแล้วทำอย่างมันเขกครับเสียงมันเขก เนาะมันเขกจนน่าเกลียด นะครับผมสั่งปาดไป1 มิลเลย สรุปแล้วเอามาใส่จบครับเพราะเครื่องที่เขาทำมาน่ะเขาใส่ประเก็นหนา นะครับ ไอ้จุดที่ผมจะพูดถึงเนี่ยคือเรื่องประเก็นครับเนาะท่านใดที่ทำเครื่องนะครับผมบอกให้เลย นะครับ ท่านสั่งเขาเลยครับประเก็นเนี่ยมีขนาดไหนครับ นะครับมี 1.5 มิล ครับกับ 2.5 มิล เนาะมันจะหนีก็1 มิลน่ะ ยังไงท่านเอาประเก็นหนาใส่เลยครับได้เปรียบ นะครับ เนี่ยอย่างคันนี้ครับเนาะประเก็นเก่าที่เขาติดมาเนี่ยครับมันเป็นรถเทอร์โบใช่ไหมครับเป็น7610เทอร์โบ ผมวัดเลยเพราะว่าผมเจอประสบการณ์มาแล้วผมก็เอาลองเอาเวอร์เนียวัดที่ประเก็นอันเก่าดูประเก็นเก่าได้ 2.5 มิลครับ ผมก็เขียนไปแล้วนะว่าเอาประเก็นหนาแต่ทางร้านจัดประเก็น 1.5 มิลมาให้ ผมดีถ้าว่ามันอยู่ไม่ไกลครับผมก็เลยให้เจ้าภาพ เขาเอาไปเปลี่ยนมาเป็น 2.5 มิล นะครับสรุปแล้วติดแล้วเครื่องก็เงียบ นะครับเนี่ยครับปัญหาบางทีปัญหาเล็กๆน้อยๆที่ปัญหาที่มันเกิดความร้อนเกิดอะไรเนี่ยครับ บางครั้ง นะครับคนทำรถเนี่ย ก็ อาจจะสังเกตหรือไม่สังเกตผมไม่รู้อะแต่ตัวผมเองเนี่ยผมโดนเพราะอะไรครับมันผิดพลาดคือมาแล้วผมต้องวิ่งไปแก้เนี่ยแหละ สรุปแล้วก็ นี่แหละครับมันก็เป็นผิดเป็นครูเนาะ ก็เลยผมก็ทำมาสรุปแล้วครับ เนาะถ้าท่านทำเครื่องครับยังไงท่านซื้อประเก็นฝาสูบเนี่ย ท่านซื้ออย่างหนามาก่อนเลยครับเนาะหนาสุดมันหนาแค่ไหนครับแต่เท่าที่ผมเจอเนี่ยครับ 2.5 มิล นะครับ 2.5 มิล แล้วลูกสูบเนี่ยครับถ้าท่านหมุนไปหมุนมาเนี่ย ครับ อย่าให้มันสูงกว่าเสื้อสูบ นะครับอย่าให้มันสูงกว่าเสื้อสูบ ถ้าสูงกว่าเสื้อสูบแล้วทีนี้ครับเสียงประโคมโหมเล่าครับเสียงเคก นะครับก็ฝากไว้เนาะบางทีคนเราครับบางทีอย่างผมเองเนี่ยผมมาทำเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอก พอผิดพลาดผมต้องตามกลับไปแก้ ก็ไปเล็งเนาะลองทุกอย่างครับใช้เวอร์เนียใช้อะไรวัดครับหมุนลูกสูบขึ้นให้สุดสรุปแล้วโอ้โห20 feeler เกือบมิลน่ะ นะครับ ก็ฝากไว้ให้คิดเนาะสำหรับเนาะคนเก่งคนรู้แล้วผ่านไปครับไม่ต้องมาดูผมนะครับแต่สำหรับมือใหม่คนที่หัดทำเครื่องเองอะไรเองเนี่ยครับ นะครับท่านสังเกตไว้อย่างหนึ่งครับว่าก่อนที่ท่านจะถอดลูกสูบออกมาท่านลองหมุนดูก่อน ว่า ลูกสูบมันสูงกว่าเสื้อสูบไหม ถ้าลูกสูบมันสูงกว่าเสื้อสูบ ท่าน mark ไว้เลยครับลูกหนึ่งลูกสองลูกสามลูกสี่ลูกไหนมันสูงท่านไปปาดออกเลยครับจะครึ่งมิลหรือมิลหนึ่ง ท่านเอาไปให้โรงกลึงเขาปาดเลยครับท่านไม่ต้องคิดมาก นะครับแล้วปะเก็นที่ท่านเอามาใส่เนี่ยครับ เนาะสั่งปะเก็นอย่างหนาเลยครับเนาะหนาแค่ไหนครับ 2.5 มิลครับแล้วทำทีเดียวมันจะจบ เนาะทำทีเดียวมันจะจบ ครับคลิปนี้ก็ว่าจะเอาสั้นๆครับก็รอไปสัก6 นาทีกว่า7 นาที นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับเนาะก็ผมก็ไม่ได้ใช้เซียนเนาะเพราะผมไม่ได้เรียนมาครับ สิ่งที่ทำมาเนี่ยกับประสบการณ์ล้วนๆครับ เนาะประสบการณ์ล้วนๆก็เอามาเล่าสู่กันฟังคนเก่งแล้วรู้แล้วอะไรก็ผ่านกันไปครับสำหรับมือใหม่มือที่อยากหัดทำอะไร ก็ว่ากันไปเนาะก็ฝากไว้ด้วยครับถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับวีระรถไถฟอร์ดสารพัดช่างครับ 0907472052 0629497908 ครับ วีระรถไถฟอร์ดสารพัดช่างนะครับบางคนสงสัยว่าวีระอยู่ไหนครับวีระอยู่บ้านแคทรายตำบลอุดมธัญญาอำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์ครับ นะครับถ้าใครสนใจครับโทรมาเลยครับ เนาะผมไปทั่วราชอาณาจักรเนาะถ้าสู้ค่ายานพาหนะผมได้ครับรับจบนะครับวีระรับจบครับ เอาแค่ถูกใจเจ้าภาพ นะครับก็คลิปนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนเนาะสวัสดีครับ